สวัสดีครับพบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันศุกร์ที่ 26 มิถุนายน 2563 นะครับต้องบอกเลยว่าตลาดหุ้นไทยถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่า แม่นะบวกเล็กๆนะแต่ว่าบวกแบบมีความหมายนะเรียกว่าบวกแบบทิ้งท้ายว่าดูซิว่าสัปดาห์หน้านะเรียกว่าเป็นช่วงของการที่แบบว่าจะ สิ้นสุดนะในส่วนของไตรมาสที่2นะเพื่อที่จะเข้าสู่ไตรมาสที่3นะสำหรับในส่วนของเดือนกรกฎาคมนะต้องดูที่ว่า นะรูปแบบการเล่นนะหรือว่าดัชนีตลาดหลักทรัพย์ไทยนะครับจะ เคลื่อนไหวนะเรียกว่าไปข้างหน้านะหรือว่าเป็นการที่แบบว่า จะออกงิ้วออกไพ่หน้าไหนก็ไปต้องมานั่งติดตามกันนะในขณะที่ตลาดหุ้นไทยสัปดาห์นี้ต้องบอกเลยว่าโอ้โหนะทั้งแกว่งทั้ง ผันผวนนะ <laughs> แบบว่าดูแล้วเนี่ยว่าเสียทรงอ่ะพูดง่ายจนทำให้แบบว่าหลาย นักวิเคราะห์เองนะต้องบอกเลยว่าโอ้โหนะ คำแนะนำคือแบบนุ่มไปรอจังหวะซื้อเลยนะตรง 1,300 จุดนะยิ่งต่ำกว่า 1,300 จุดยิ่งเป็นโอกาส นะครับตรงจุดนั้นถามว่าบนตัวแปรต้องบอกเลยว่าเรื่องราวของการแพร่ระบาดของเจ้าไวรัสโควิด -19 รอบ2นะเรียกว่าในส่วนของสหรัฐเองแล้วก็ยุโรปเองตัวเลขก็ถือว่ามีการเพิ่มขึ้นแบบว่าต่อเนื่องนะไม่แต่ในเอเชียหลายๆประเทศก็บางประเทศก็มีการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะถือว่าเป็นตัวแปรลบทำให้ นักลงทุนนะเรียกว่ากังวลใจนะเรียกว่าเรื่องราวของ โควิด -19 เองนะเรียกว่านะทำให้ตัวเลขเศรษฐกิจทำให้การแก้ไขปัญหาเนี่ยอาจจะต้องใช้ เม็ดเงินนะมากกว่านะครับมากกว่าที่ ตั้งเอาไว้นะแต่ผมเชื่อว่านะธนาคารกลางแต่ละประเทศก็พร้อมที่ยินดีสู้รบตบมือพร้อมอัดฉีดเงินแบบ ต้องบอกเลยว่าสู้สุดใจนะเรียกว่านะถอยไม่ได้ท้อไม่ได้นะครับเรียกว่าหลังพิงกำแพงนะต้องเดินหน้า นะเรียกว่าอัดฉีดเงินเนี่ยนะเข้าสู่ ระบบเศรษฐกิจและเยียวยานะผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นี้อย่างต่อเนื่อง นะครับซึ่งในส่วนของวันจันทร์ นะครับในส่วนของบ้านเราเองนะศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 นะก็จะมีการ ประชุมกัน นะครับเรียกว่าเคาะเฟส 5นะครับเรื่องราวของพวกผับบาร์คาราโอเกะตรงจุดนี้ร้านนงร้านเน็ตนะฮะนะโรงน้ำชาอาบนวดน่าจะเปิดได้หรือไม่นะเรียกว่าชุดใหญ่นะวันจันทร์นี้เขามีการ ประชุมกันนะฮะเรียกว่าคงจะมีความคืบหน้ามีอะไรที่ออกมาตรงจุดนั้นนะครับรวมถึงการผ่อนคลายให้ต่างชาติเองนะหรือว่านักลงทุนนะหรือว่า ผู้ที่ ต้องการที่จะเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยนะเรียกว่าสามารถเข้ามาได้นะในประเทศเองก็บอกว่าโอ้โหการ์ดอย่าตกการ์ดอย่าตก นะในขณะที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ในประเทศนะก็ถือว่าไม่มีนะครับถือว่าเข้าสู่ นะเรียกว่าวันที่ นะ32นะเรียกว่าถือว่าเป็นที่ไม่มีผู้ติดเชื้อตรงจุดนั้นนะครับยกเว้นคนที่มาจากต่างประเทศนะที่แบบว่าโดนกักกันตัวอะไรพวกนี้ที่แบบว่า ก็จะมีการพบผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่เกิดขึ้นแต่ก็ถือว่ามีปริมาณค่อนข้างน้อยนะก็เลยแบบว่ามันก็ หลายเรื่องหลายราวก็เป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามกันนะครับต้องอยู่ที่ว่าว่าจะเอายังไงนะเรียกว่าเปิดรับ ต่างชาติเข้ามา ในประเทศก็กลัวกันก็บอกว่าการจะตกแล้วคุณจะเอานักท่องเที่ยวต่างประเทศเข้ามาทำอะไรผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะแต่เอาไงครับ รัฐว่ายังไงเราก็เดินตามนั้นแหละครับตรงนี้นะเห็นด้วยครับผมตรงจุดนี้นะก็ถือว่าก็ต้องปกป้องป้องกันตัวเองนะโดยว่าไปไหนมาไหนก็ต้องอย่าลืม สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้านะครับเรียกว่าไปเวลาไปตามแหล่งชุมชนนะครับอยู่ในเรียกว่า ป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะเพื่อสุขภาพที่ดีของ คนทุกคนครับผมตรงจุดนี้นะฮะในส่วนของเรื่องราวเรื่องของ เฟส 5นะเราคงได้เห็นในวันจันทร์นี้นะครับตรงนี้ถือเป็นตัวแปรที่ต้องมานั่งติดตามกันรวมถึงเรื่องของการดูซิว่า2วันนะสุดท้ายนะของไตรมาส2เนี่ยนะวันจันทร์อังคารเนี่ยจะ เป็นอะไรที่แบบว่า Windows Dressing เองตรงจุดนี้ว่าจะทำงานหรือไม่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวแปรที่แบบว่าเชิงบวกเชิงแห่งความหวังเล็กๆแล้วกันนะครับว่าว่าจะทำให้การปิดตลาดนะเรียกว่าดูแล้วมีสัญญาณที่เข้าสู่ไตรมาส 3เนี่ยเป็นอะไรที่สดใสหรือไม่นะครับในส่วนของปัจจัยในวันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าก็มีเรื่องราวของวุฒิสภานะของสหรัฐเขามีการผ่านร่างกฎหมายคว่ำบาตรสถาบันการเงินที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่จีนนะที่ออกกฎหมายความมั่นคงในฮ่องกงนะโดยกฎหมายที่จะให้อำนาจ ประธานาธิบดีนะสั่งยึดทรัพย์และสั่งห้ามบุคคลกลุ่มดังกล่าวเข้ามาในดินแดนสหรัฐได้นะครับในขณะที่ทางด้านของ BOJ เองหรือว่าธนาคารกลางญี่ปุ่นเองก็พร้อมที่จะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่นะหากญี่ปุ่นเองได้รับผลกระทบจาก โควิด -19 รอบ2ตรงจุดนั้นได้ว่าก็ถือว่าเป็นการที่แบบว่า take action ที่แบบว่าปักธงเลยนะเรียกว่ามาเถอะฉันพร้อมที่จะ อุ้มดูแลเศรษฐกิจกันแบบว่าเต็มที่นะซึ่งข่าวใหญ่วันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเรื่องราวของเฟดเองนะก็เดินเหมือนกับแบงก์ชาติบ้านเราเรียกว่าสั่งห้ามธนาคารพาณิชย์นะของสหรัฐนะฮะเรียกว่า งดจ่ายปันผลนะฮะรวมถึงการงดของการซื้อหุ้นคืนในจุดนั้นนะแต่ว่าผลของการที่เขาดูวัดความแข็งแกร่งของสถาบันการเงินในสหรัฐแล้วต้องขอบอกว่าโอ้ถือว่าอยู่ในขั้นที่แบบว่าโอเคเลยสอบผ่านตรงจุดนั้นนะครับตรงจุดนี้ก็ถือว่าเป็นตัวแปรที่แบบว่าเอาก็ลดงานลดความวิตกกังวลนะอาจจะทำให้หุ้นของแบงก์ของสหรัฐเองเนี่ยนะฮะเรียกว่า ลงก็ลงแบบมีเบาะรองรับนะครับผมตรงจุดนี้นะครับนั่นคือเรื่องราวนะที่แบบว่าต้องมานั่งติดตามกันนะครับตรงจุดนี้เรียกว่าสัปดาห์หน้าจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะต่อสายไปถึง อาจารย์ณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุนต้นทานคอร์ปอเรชั่นจำกัดนะจะมาให้ มุมมองนะทิศทางในการเล่นสำหรับสัปดาห์หน้านะรวมถึงการสรุปภาวะตลาดในสัปดาห์นี้นะครับผมโยอีกสักครู่ผมจะต่อสายไปถึงอาจารย์ณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์สักครู่ครับผม
สวัสดีครับท่านบก
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
เป็นยังไงวันนี้ rebound ตามโผนะวันนี้นะ
ครับผม rebound ให้แบบว่ามีความหวังอาจารย์
นะไม่หลุด 1,300แล้วก็เด้งกันขึ้นมา rebound นะ
ครับผม rebound ครับอาจารย์วันนี้ฮะ
ครับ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 เป็นไงบ้างข่าวคราวมีอะไรบ้างครับวันนี้เนี่ย
ข่าวก็เงียบๆนะอาจารย์นะ
วันนี้
เพียงแต่ว่าเรื่องราวของเฟดเองก็บอกว่าโอ้โหก็งดปันผลเหมือนบ้านเราเลยอาจารย์เหมือนแบงก์ชาติบ้านเราแหละพูดง่ายๆนะแต่ผลของการทดสอบเขาแบบไปดูแล้วเนี่ยความแข็งแกร่งของแบงก์ที่สหรัฐเขาบอกว่าเขาก็ถือว่าแข็งแรง
ถึงว่า แข็งแรงนะยังไม่มีใครเจ๊งนะ ของเราก็
<laughs>
วันนี้ก็แต่ว่าท่านบก.บอกว่าข่าวเงียบๆนะวอลุ่มเลยเงียบๆนะวันนี้
ครับผมน้อยมากอาจารย์โอ้จาก 60,000 ล้านเหลือ
น้อย
47,000 นะ
ตอนเช้านี่ดัชนีตลาดหุ้นขึ้นไปโน่นนะโอ้โหดีดแรงนะเนี่ย 1,344 ใช่ไหม บวกขึ้นไปเกือบ20 จุดแต่พอดีหันมาข้างหลังเฮ้ยทำไมไม่มีใครตามข้าพเจ้ามา
<laughs>
บัตรวอลุ่มช่วงเช้านี่ไม่ถึง 25,000 ล้านที่ 24,000
อืมครับผม
พอหันไปข้างหลังนี่ไม่มีใครตามมาพวกเราถอยไอ้เสือถอย ช่วงบ่ายก็
<laughs>
เลยโดดกันตุ๊บตับตุ๊บตับนะในระหว่างมานี่คือโอ้แทบจะลงมาแดงด้วยซ้ำไปใช่ไหม
ครับผม
แล้วก็มาปิดทำการเอาละพอได้อยู่ 1,330 นะพอไม่ให้นักธุรกิจเสียหน้านะ
<laughs>
เหตุเพราะว่าเมื่อวาน เล่าให้ฟังทางรายการกับท่านประกอบสิทธิ์บอกว่า จะเด้งคืนกลับมาในด่านแรกก็1130 1330นี่แหละนะ ด่านสองก็มีแถว 1,340
ครับผม
ด่านสามก็ 1350กรอบบนนู้นแต่ว่าประมาณ 1365 1370อ่ะเอาถือว่าไม่พอให้เสียหน้าเสียตา
<laughs>
ถือว่าช่วยกันรักษาหน้าไว้ช่วย ก็โดย รวมๆผมว่าหุ้นตกมาก็ ตกลงมาบ้างก็ดีเรื่องของเรื่อง ช่วงที่ผ่านมามันขึ้นกันเยอะ ขึ้นเยอะแล้วคนก็ถามกันขึ้นมาแพงนะเนี่ยอะไรเงี้ย
อืม <laughs>
ซึ่งก็ไม่อยากจะไปเถียงนะผมก็บอกก็แพงจริงๆกันแหละ ไม่อยากเถียง แต่ทีนี้เราตกลงมาแล้วยังไงเนี่ยถูกแล้วไม่ใช่เหรอเนี่ยจะซื้อกันไหมเนี่ยแถวเนี่ย นักวิเคราะห์เขาว่าไงฮะเจ้าที่บกเนี่ยหูฟังเนี่ยเขาว่าไงกันบ้าง
1,300ซื้อต่ำกว่า 1,300ซื้อ1,260ซื้อแบบทยอยทยอยซื้อนะอาจารย์พูดง่ายๆนะฮะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อทยอยซื้อ
อ่าซอยซอยไม้เอา
เนี่ยจริงๆไอ้คำแนะนำแบบว่าทยอยซื้อเนี่ย มันพูดกันได้อยู่แต่ว่าเรื่องจริงมันไม่มีใครทำได้นะ
อืมครับผม
โดยเฉพาะรายย่อย แต่ คนที่ว่าทยอยซื้อได้คือใครคือต้องเป็นรายใหญ่ พอร์ตเป็นร้อยล้าน หรือว่ากองทุนพอร์ตหมื่นล้านแสนล้านนี่มันได้นะ เอารายย่อยเนี่ยผมถามบก.ประสิทธิ์เนี่ยลูกค้าผมนี่มีเงินอยู่เอาว่าล้านหนึ่งอะใช่ไหม
ครับผม
บอก 1,300 ซื้อเราก็ใส่ไป500,000แล้วเนี่ย บอก 1,260 ซื้อ
หมดแล้วนะ
อีก 500,000ลงไปต่ำกว่านั้นมึงจะมาทยอยซื้อกันกูหมดตั้งแต่รอบที่แล้วเนี่ย
<laughs>
วิธีของผมก็เลยค่อนข้างที่จะ ไม่เหมือนเพื่อนผมก็เลยว่าเอาดูดีๆเล็งจังหวะเหมาะๆได้จังหวะพวกเราใส่เลยนะเราเต็มเหนียวไปเลยพี่นะ
อืม ครับผม
อย่างเมื่อวานลงไปแถว 1,300ผมก็บอกตรงนี้แหละ เรายึดชัยภูมิตรงนี้แหละ ตรงนี้เคยเป็นแนวต้านมาก่อนถอยมาเป็นแนวรับเอาพวกเราใส่นะอย่างน้อยมีเด้งนะ
<laughs>
1,330เนี่ยมีแน่ๆ แต่จะไปรับประกันนี่ไม่ได้กลต.จะมาจับนะ แต่ก็โอเค ก็เด้งมาอย่างที่ว่าก็คือไม่ได้ให้เสียหน้านะ
ครับผม
โอเคคนทิศทางของ ข้ามไปช็อตหน้าวันจันทร์ก็คือว่า เท่าที่ดูทรงก็ดูกันตรงนี้แหละนะเขตระหว่าง 1,330 ที่ว่าปิดนี่แหละ โอเคไหมแถวเนี้ยนะ ถ้าโอเค ปรับฐานกันมาพอสมควรก็ค่อยตั้งทรงกันอย่างตรงนี้ขึ้นไปนะ แนวตรงแนวต้านแรกก็สร้างไว้เรียบร้อยนี่ที่ทำไว้วันนี้ประมาณ 1,344 นั่นแหละก็เป็นแนวต้านแรกนะ
อืมครับผม
แนวต้านสองก็แถวประมาณสัก 1,350 แต่เซตีที่ผมเรคคอมเมนต์ไปว่าก็ นึกอะไรไม่ออกก็ซื้อหุ้นแบงก์ก็แล้วกันปรากฏว่า วันนี้เนี่ยไม่รอดเนี่ยกลุ่มแบงก์เนี่ย
โอ้โหโดนเลยอาจารย์
ลงมาแดงกันทุกตัวเลยนะวันนี้นะ
ครับผม
เหตุก็ อาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อวานตอนที่ว่าตลาดตกๆมันเขียวอ่ะ พอเขียววันนี้ก็เลยโดนจัดสักหน่อยก็แดงกันทุกตัว นะ
อืมครับผม
ก็ถือว่าถ้าทำตามคำแนะนำก็ติดกันแล้วนะหุ้นเนี่ยใช่ไหม ถ้าติดแล้วก็ถือกันต่อลุ้นกันมันจันทร์สัปดาห์หน้ากันก็แล้วกันนะถือว่าได้ต้นทุนดีกว่าใครแล้วล่ะนะราคานี้อย่าเพิ่งมาบ่นนะ
อืม
อย่าเพิ่งมาว่ากันนะครับโอเคครับท่านประกอบมีอะไรเพิ่มเติมไหม
ครับผมอาจารย์ครับมีพอดีเมื่อวานนี้มีนักลงทุนถามมาในคอมเมนต์เขาบอกว่าเอ๊ะว่าติด
ครับ
SPRC ตรง7บาท20เนี่ยทำยังไงดีมันมีโอกาสจะไปถึงที่เดิมไหมเนี่ย
โอ้ยทำไมมักน้อยแท้นี่เจ้าแค่นั้นเอง
<laughs> ไม่ทุนเขาอยู่7บาท20ไงเขากังวลใจนะพูดง่ายอาจารย์
ก็ ทุน7.20 บาทรอบที่ผ่านมานี่ขึ้นไป8 บาทเลยนะ
อืม
เอางี้แล้วกันรอบมีคนติดอยู่สูงกว่าเรานะ ของเราเนี่ยถือว่าติดน้อยแล้วล่ะนะ7.20 บาทเนี่ย
ครับผม
ติด ถือว่าติดต่ำกว่าเพื่อนแล้วเพื่อนอยู่สูงกว่าเราอีก ไอ้ข้างบนนี่มันไม่ร้องเป็นน้ำตาแทบจะเป็นสายเลือดแล้วเหรอถ้าเราติด7 บาทแล้วกังวลเนี่ยใช่ไหม
<laughs> ครับผม
นะ ก็ คงจะกลับขึ้นไปนั่นแหละแต่ว่ากลับขึ้นไปก็คงไม่ขึ้นไปแค่7 บาท แต่ขึ้นไปก็คงจะขึ้นไปนั่นแหละไปแถว8 บาทนะ
อืมครับผม
ลงมาเที่ยวนี้มีข้อดีของมันอยู่อันหนึ่งตัวนี้ก็เรียกว่าทำฐาน ลักษณะว่า2ฐาน ก็เรียก double bottom เที่ยวก่อนนี่ทำมาไว้ใน6.15 บาท ลงมา เมื่อวานที่มาเป็น6.30 บาท เขาเรียกว่าทำฐานรูปแบบ double bottom เวลาขึ้นไปก็จะขึ้นไปตรงที่คุณติดอยู่นั่นแหละ 7.20 บาท แล้วก็ น่าจะผ่านด่านนี้กันขึ้นไปแต่ว่าสัก8 บาทได้นะ
อืมครับผม ก็อดทนถือเนาะถ้าอย่างนั้นอาจารย์
ก็ไม่ต้องอดทนหรอกเรื่องของเรื่องก็ถือกันไปเฉยๆนี่แหละถือชิวๆนี่นะ ถ้าไปอดทนเนี่ยมันดูเหมือนแบบโอ้โหมันต้องลำบากลำบนมาก
<laughs> เออ
ใช้คำว่า ขอแนะนำให้ถือแบบชิวๆนะ
อ๋อถือแบบชิวๆตรงจุดเนี้ยเออ
ถือแบบชิวๆ
<laughs>
นะฮะเพราะว่า
อาจารย์มีหุ้น
อย่างที่ผมบอกก็คือมันทำ double bottom ไปแล้วเพราะฉะนั้นก็ชิวๆไปได้แล้วนะ
ครับผม อาจารย์มีหุ้นเด็ดไหมเนี่ยอาทิตย์หน้า
หุ้นเด็ดก็นั่นแหละก็พาติดไว้แล้วเนี่ยตัวหุ้นแบงก์ก็ถือกันต่อนะครับ
<laughs> ครับผม
ถ้ายังไม่ซื้อก็ซื้อได้รักชอบตัวไหนก็เชิญ
อืมครับผม
BBL SCB KTB TMB เอาตามอัธยาศัย
อืมครับผม อืม
รายการเรานี่เราต้องปฏิวัติวงการนะท่านประกอบ ไม่ใช่ฟังกันรู้วันนี้แจกหุ้นตัวหนึ่ง มาทุกวันแจกกันทุกวันอาทิตย์หนึ่ง5 ตัวเดือนหนึ่ง20 ตัว
โอ้โห
คบกันไปฟังกันมา100 ตัวไม่เคยเชียร์ขายเลยมึงเชียร์ซื้ออย่างเดียว เอาที่ผมพูดตามความเป็นจริงนะครับท่านผู้ชมนะจริงไหม
ครับผม
ผมเชียร์ซื้อคุณแบงค์เอาไว้เมื่อวานติดกันอยู่เนี่ยเอาของจริงเลย
อืม
นะวันนี้ผมอยากเป็น ทำตะเวทล้อฟรีหนีไปเชียร์ตัวใหม่นะมันไม่ควรไม่งาม
อืมครับผม
ก็ต้องพูดว่าเนี่ยนะครับที่เชียร์ซื้อแบงค์ไว้เมื่อวานติดกันอยู่นะครับเอารอหน่อยนะครับไปขายทำกำไรก่อนเดี๋ยวก็จะหาตัวใหม่นะ
อืมครับผม
ไม่งั้นก็กลายเป็นอะไรณัฐวุฒิร้อยศพไปอ่ะใช่ไหม ไม่ใช่ณัฐวุฒิร้อยหุ้น
<laughs>
อาทิตย์ คุยกันทุกวันวันละตัว จะมาอาทิตย์หนึ่ง5 วันเดือนหนึ่งโอ้โหมันมีหุ้นเด็ด20 ตัว
โอ้
ฟังกันไปฟังกันมาได้ประมาณ 3-4 เดือนปาเข้าไปเป็นร้อย
<laughs>
ผมเคยเจอนักลงทุนเจอลูกค้าเนี่ย ตามงานต่างๆบอก เขามาเรียกชื่อผมผิด เขานึกว่าผมเป็นอีกคนเนี่ย สวัสดีครับอาจารย์
อืม
ออกชื่ออีกคนเลยนะ ผมไม่บอกว่าเป็นใคร
<laughs>
ผมเป็นแฟนอาจารย์ครับโอ้อาจารย์แจกหุ้นเด็ดทุกวันผมก็ซื้อมาซื้อไปเนี่ยครับ ก็บอกเอาพอร์ตไปผมดู100 กว่าตัว
โอ้โห
เพราะอาจารย์ขยันแจกมันทุกวันเลยอ่ะ
โอ้โหเขาขยันซื้อจริงๆนะซื้อตามอาจารย์นะ
แกก็ขยันซื้อตาม ตอนจบผมก็เลยบอกว่าขออภัยครับพี่ผมชื่อณัฐวุฒิไม่ได้ชื่ออาจารย์อะไรที่พี่มา
<laughs> โอ้เล่นเอาเขาเบิกเลยนะเนี่ย
แล้วผม ก็บอกว่า โอ้ยพี่ไปเรียกผมผิดผมถูกได้ยังไงเนี่ยเขาหน้าตาดีหล่อกับผมเยอะเลย เขาหน้าตาเทนออกแนวพระเอกหนังเกาหลีญี่ปุ่นนะ
อ๋อ
ผมนี่แนวแนว ผมแนวแนวของกินเป่านะ ผมพระเอกหนังจีนกันแต่ผมกินเป่า
อืม <laughs>
นะฮะนี่ก็เอาไว้เป็นแนวที่ท่านจะเราสรุปแจกไปแล้วนี่หุ้นเด่นวันนี้นะหุ้นแบงก์เด่นรวมทั้งหมด 5-6 ตัวเอาไปเลยนะ
ครับผมได้ครับอาจารย์ครับผมขอบคุณนะครับอาจารย์ครับ
ครับผมครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผมนั่นคือมุมมองของอาจารย์ณัฐวุฒิรุ่งวงศ์นะเรียกว่าก็ยังมีความ หนักแน่นนะรักจริงนะเรียกว่าดังภูผาดังภูผานะเรียกว่าก็ยังคงแบบว่าอ่ะใครที่ ยังแบบว่าถือยังติดหุ้นแบงก์อ่ะก็ถือแบบชิวๆแล้วกันนะครับถามว่าไอ้ว่าก็ยัง หนักแน่นเหมือนเดิมนะคือสัปดาห์หน้าก็ยังคงรักแบงก์เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงตรงจุดนั้นนะครับนั่นคือ หัวใจดวงน้อยๆนะครับของอาจารย์ณัฐวุฒิรุ่งวงศ์นะที่มีให้กับนักลงทุนนะที่ฟังรายการและชมรายการนะผ่านทั้งในส่วนของ Facebook Live แล้วก็ในส่วนของช่อง YouTube นะครับของ HOONINSIDE นะครับนะซึ่งตลาดหุ้นไทยถือว่าปิดทำการเป็นที่ เรียบร้อยแล้วนะฮะเรียกว่าดัชนีอยู่ที่ 30.34 จุดนะครับเพิ่มขึ้น 4.46 จุดนะครับคิดเป็น 0.34% มูลค่าการซื้อขายรวมทั้งสิ้น 47,193.45 ล้านบาทนะครับในจุดนั้นนะครับสำหรับ 5 หลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายกันสูงที่สุดมากที่สุดวันนี้นะครับอันดับหนึ่งนะครับตัวกัฟนะครับหรือว่า GULF นะครับเรียกว่ามูลค่าการซื้อขายรวมทั้งสิ้น 2,734.88 ล้านบาทนะครับราคาหุ้นปิดที่ 37 บาท 50 สตางค์เพิ่มขึ้น 2 บาทคิดเป็น 5.63% นะครับอันดับ2นะครับ CPO มูลค่าการซื้อขายรวมทั้งสิ้น 2,111.53 ล้านบาทนะครับราคาหุ้นปิดที่ 67 บาท 50 สตางค์เพิ่มขึ้น 1 บาท 25 สตางค์คิดเป็น 1.89% อันดับที่3 Advance นะครับมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งสิ้น 1,556.74 ล้านบาทราคาหุ้นอยู่ที่186 บาทลดลง 1 บาท 50 สตางค์คิดเป็น 0.80% นะครับอันดับที่4นะครับ KBank มูลค่าการซื้อขายรวมทั้งสิ้น 1,449.12 ล้านบาทราคาหุ้นนะครับอยู่ที่ 91 บาทลดลง 1 บาท 25 สตางค์คิดเป็น 1.36% อันดับที่5นะครับ AOT นะครับเรียกว่าวันนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งสิ้น 1,315.49 ล้านบาทนะครับราคาหุ้นปิดที่ 59 บาทไม่เปลี่ยนแปลงนะครับนั่นคือ5หลักทรัพย์นะเรียกว่ามีการซื้อขายกันสูงที่สุดมากที่สุดวันนี้แต่ต้องบอกเลยว่ามูลค่าการซื้อขายวันนี้ก็ถือว่าแบบโอ้โหแบบว่านะถือว่าจาก 60,000 ล้านก็เหลือลงมา เกือบ 50,000 ล้านก็ถือว่าหายไปก็ เยอะพอสมควรนะตรงจุดนี้ต้องมาดูที่ว่าสัปดาห์หน้านี่นะโวลุ่มมันจะแห้งไปกว่านี้หรือไม่ก็เป็นอะไรที่ขึ้นอยู่กับปัจจัยหรือว่าตัวแปรที่จะเกิดขึ้นนะครับตรงจุดนั้นนะแต่ว่านะเรียกว่าหลายๆครั้งหลายๆเหตุการณ์เห็นว่าโอ้บางคนแบบว่า คนไม่เอาแล้วนะโวลุ่มมันหายบางทีเราก็เห็นว่าตลาดก็บวกกันแบบว่ามาแบบประหลาดเหมือนกันนะครับสำหรับตลาดหุ้นไทยนะครับนั่นคือช่วงแรกนะเรียกว่าช่วงนะกล้วยหอมกับกูรูนะโดยอาจารย์ณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์นะครับมาสู่ช่วงที่2นะครับเรียกว่าถือเป็นช่วงเทคนิคนะครับตรงจุดนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นหุ้นเทคนิคสุดแซ่บนะครับเรียกว่าวันนี้นะครับโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนะนักเทคนิคบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเองประเทศไทยเรียกว่าวันนี้คัดสรรมากรองหุ้นเทคนิคแบบ เส้นสวยๆรายดูแล้วแบบว่ามีอนาคตนะที่แบบว่าวันจันทร์เนี่ยนะก็น่าจะมีความเคลื่อนไหวที่น่าจะสะดุดอกสะดุดตาตรงจุดนั้นนะเรียกว่าวันนี้คุณอภิวัฒน์นะเรียกว่าดูแล้วเนี่ยนะเรียกว่า จัดมา 2 ตัว 2 เทคนิคนะเรียกว่าถือเป็นที่ต้องติดตามกันนะตัวแรกนั่นคือหุ้นของบริษัทผลิตไฟฟ้าหรือ EGCO นะครับเรียกว่าหรือว่าหุ้นก็คือ EGCO นะเรียกว่านะดูจากโงเ่เฮงดูจากลายมือต้องบอกเลยว่า เริ่มเห็นการฟื้นตัวนะเริ่มเห็นการฟื้นตัวนะก็เรียกว่าให้แนวรับนะครับอยู่ที่ 250 บาท แนวรับถัดไปอยู่ที่ 245 บาทนะครับส่วนแนวต้านอยู่ที่ 257 บาทนะแนวต้านถัดไปอยู่ที่ 260 บาทนะครับเรียกว่าก็ถือว่าเป็นหุ้นโรงไฟฟ้าต้องบอกเลยว่าเป็นหุ้นที่มีพื้นฐานที่ดีตรงจุดนั้นนะผมเชื่อว่านะเรียกว่าใครที่แบบว่าจะเทรดตามเทคนิคนะก็ต้องไปนั่งดูศึกษาดูพื้นฐานของผลิตไฟฟ้าด้วยว่ามีความ อัปเดตมีความเคลื่อนไหวอย่างไรนะครับสำหรับนั่นคือตัวแรกนะครับมาสู่ตัวที่2นะครับนั่นคือตัวของ Tasco นะฮะเรียกว่าทิปโก้แอฟฟ้านะฮะพูดง่ายหรือว่ายางมะตอยนะฮะต้องบอกเลยว่านะเรียกว่าดูจาก นะโชควาสนาแล้วต้องบอกเลยว่าโมเมนตัมระยะสั้นเป็นบวกนะเรียกว่าเทคนิคตีมาแบบนี้คุณอภิวัตแบบส่องดูแล้วแบบทุกรูขุมขนนะพูดง่ายๆนะโมเมนตัมระยะสั้นเป็นบวกนะมองแนวรับที่23 บาท 30 สตางค์นะครับแนวรับเสร็จไปอยู่ที่ 23 บาทนะครับสำหรับแนวต้านของ Tasco นะครับเรียกว่าอยู่ที่ 24 บาทนะแนวต้านถัดไปอยู่ที่ 24 บาท 60 สตางค์นะครับนั่นคือ 2 หุ้นเทคนิคสุดจ้าบสุดแซ่บนะเรียกว่าคุณอภิวัฒน์นี่ปรุงเองชงกับมือพูดง่ายๆนะครับเรียกว่าคัดสรรมาให้กับ แฟนรายการของกล้วยหอมกับกูรูโดยเฉพาะนะครับถ้าเกิดว่านักลงทุนที่ชื่นชอบนะทั้งในส่วนช่วงของ คุณณัฐวุฒิรุ่งวงศ์หรือว่ากูรูณัฐวุฒิรุ่งวงศ์นะกับช่วงนะที่2โดยนักเทคนิคของ Maybank นะไม่ว่าจะเป็นคุณวิจิตรนะแล้วก็คุณอภิวัฒน์เองไงก็ฝากแชร์ฝาก Subscribe ฝากติดตามด้วยนะทั้งในส่วนของ Facebook นะครับของ HOONINSIDE แล้วก็ช่อง YouTube HOONINSIDE นะครับสำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับผม